เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันครับบรรยากาศดีทำเลดีด้วยครับแปลงนี้ติดถนนคอนกรีตครับมีไฟส่องสว่างที่หน้าถนนนี่เลยนะครับหน้าบ้านนี่เลย บ้านสภาพใหม่ครับเพิ่งสร้างได้แค่หนึ่งปีเท่านั้นเองสร้างเมื่อปีหกสี่นะครับหลังนี้เนื้อที่เกือบหนึ่งงานเลยเก้าสิบหกตารางวาครับ ขาดนิดเดียวได้หนึ่งงานแล้วนะครับตัวบ้านมีสามห้องนอนสองห้องน้ำครับแปลงนี้บรรยากาศดีร่มรื่นครับไม่แออัดโปร่งโล่งสบายแต่ก็มีเพื่อนบ้านครับไม่เปลี่ยวไม่ร้าง กับตัวบ้านสภาพใหม่ๆนะครับการเดินทางก็สะดวกครับ ใกล้สี่แยกใกล้ตลาดใกล้เซเว่นนะครับแปลงนี้ครับเพียงประมาณสองกิโลกว่าๆนะครับ ในหมู่บ้านในชุมชนครับไม่เปลี่ยวไม่แออัด บรรยากาศดีครับมีลมโชย นะครับถ้าชอบสไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีไม้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวันนะครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับ หลังนี้ก็สวยๆคุ้มๆครับพร้อมเข้าอยู่กันได้เลยครับแปลงนี้ เก้าสิบหก ตารางวานะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำภายในตัวบ้านนะครับ ก็ก่อฉาบปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ติดฝ้านั่นเองตามรูปนี้เลยนะครับ ภายในตัวบ้านกว้างขวางโปร่งโล่งสบายครับบ้านหลังใหญ่ อยู่ห่างจากสี่แยกบ้านจั่นเพียง สองจุดห้า กิโลเมตรนะครับการเดินทางสะดวกใกล้เซเว่นใกล้ตลาดนะครับ อยู่ตำบลหนองขอนกว้างครับอำเภอเมืองอุดรท่านใดหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับ เจ้าของมียินดีเดินเรื่องกู้แบงค์ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะกู้แบงค์นะครับฟรีค่าโอนค่าจดจำนองให้ด้วยครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสนใจก็ติดต่อโดยตรงได้เลย บ้านสร้างใหม่ครับสภาพยังดีอยู่เลยครับ เข้าอยู่ได้เลยครับไม่ต้องทำอะไรมากครับพร้อมอยู่ ราคาเปิดมาที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับเนื้อที่เก้าสิบหกตารางวา พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับทำเลนี้ก็มีไม่เยอะนะครับสำหรับที่กว้างๆอย่างนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ